อย่าเพิ่งมา งงปะ ตอนนี้น่าจะแหลก เอ็กซ์ ดี Wargaming หนู Unlock Mouse Unlock ไปโซนต่อไป ทางกลับบ้านมันอยู่ตรงนี้ แล้วที่นี่แม่งมีอะไร ก็เจอแล้วเจออะไรพิเศษ เย็ดเค แม่ง เย่เย่เย่ไปไปไป ไอหนูปลากลัวไปเลยไป เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อิทอิทโซ เนื้อโอ้โหแม่ง ไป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  ไป โอเคใครถึงด่านนี้แล้วบ้างเอ่ย อ่า เหยี่ยวผสมสิงโตมาแล้วไปไปไป มามามา ที่นี่ไม่มีอะไรหนุกเลยอะมีวู อะไรคือ ไม่รู้เหมือนกัน กลับบ้าน เพราะไม่มีอะไรที่นี่ ว้าว What the fuck What the fuck เนี่ยแก อืม What the fuck ไอ้เหี้ย มันต้องการจะลงแข่งไหมใช่ไหม เลือกตัว กูเป็นกบ ว้าว ว้าว เป็นกบ ว้าว ข้าเป็นกบอบอบอยู่นี่เองเนี่ย จิ๊ไม่ค่อยเก่งปลากลัวซะด้วยข้าขอเป็นแบบนี้ไปก่อน เครียดนอนตายอย่างน่าสงสาร R E E O E U E O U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  อ๋อ เอาหมามาบวกกับหมูจะได้อะไรใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้ ไอ้ชาย โอ๊ย เจ็บไข่ เยอะโน เอานะใช่ไหม เอาหมู ไป เอ่อ บวกหมาใช่ไหม ใช่ แน่แน่เลย โอเค เอาหมูบวกหมาต่อ ทีนี้ตัวอะไรกับตัวอะไรนะจำไม่ได้ ช่างแม่งเลย มา โคตรเยอะเลย มาเอาตัวเทพๆมาใส่ เช่น หนู หนู เฮลโล